สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ระบบจับคู่พี่รหัสน้องรหัส Mat-E ยี่สิบแปด ระบบนี้ดูแลและพัฒนาโดยรุ่นพี่ Mat-E ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ พี่บิ๊กต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนที่สอบติดและได้เข้ามาเป็นนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมวัสดุ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Mat-E ของเราครับ สำหรับน้องๆที่ได้กรอกแบบฟอร์มเข้าร่วมกิจกรรมพี่รหัสน้องรหัส Mat-E ยี่สิบแปด แล้ว ข้อมูลของน้องๆจะถูกบันทึกในระบบเพื่อใช้ในการจับคู่พี่รหัสน้องรหัสแบบสุ่ม โดยพี่บิ๊กขอยืนยันตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าการสุ่มเนี่ยครับเป็นการสุ่มอัตโนมัติไม่สามารถล็อกคู่ได้ครับ เมื่อถึงเวลาของน้องๆเนี่ยครับน้องๆก็จะได้รับลิงก์ในการเข้าสู่ระบบการจับคู่ ให้น้องๆกดเข้าไป แล้วน้องๆจะพบกับหน้าจอต้อนรับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วน้องๆก็จะสามารถกดปุ่มสีเขียวเพื่อเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นครับให้น้องๆกรอกรหัสนิสิตของตัวเอง เพื่อเริ่มสุ่มพี่รหัสน้องรหัสได้เลยครับ เมื่อน้องกรอกรหัสนิสิตของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแสดงข้อมูลของน้อง ให้น้องๆเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าข้อมูลถูกต้องหรือเปล่า ถ้ามีข้อมูลผิดพลาด สามารถแจ้งพี่บิ๊กทางกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่บิ๊กจะจัดการแก้ไขให้เรียบร้อยเองครับ แต่ถ้าข้อมูลของน้องๆถูกต้องแล้วเนี่ยครับ ให้น้องๆกดปุ่มพร้อมสุ่มพี่รหัสได้เลยนะครับ ระบบจะทำการสุ่มพี่รหัสพร้อมเสียงสุ่มสนุกๆ จากนั้นน้องๆก็จะเห็นคำใบ้ของพี่รหัส และของกินที่พี่รหัสอาจจะชอบ รวมถึงสามารถเข้าไปดูกระดานคำใบ้ได้ทุกวันว่าพี่พี่รหัสของเราเนี่ยครับได้เขียนคำใบ้เพิ่มเติมอะไรไว้ให้เราบ้าง น้องๆบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในกรณีที่น้องๆลองกรอกรหัสนิสิตซ้ำเนี่ยระบบจะทำการสุ่มข้อมูลให้ใหม่หรือเปล่า น้องๆสามารถ ลองกรอกได้เลยนะครับว่าระบบเนี่ยครับจะไม่ทำการสุ่มพี่รหัสคนใหม่ให้นะครับ แต่ระบบจะโชว์พี่รหัสคนเดิมที่น้องๆได้ไปแล้วให้น้องๆดูอีกครั้งครับ ในฝั่งของพี่รหัสเองนะครับ เมื่อพี่รหัสกรอกรหัสนิสิตของตัวเองเข้ามา ถ้าพี่รหัสมีน้องรหัสแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลของน้องๆให้โชว์โดยอัตโนมัติ เพื่อให้พี่ๆสามารถเริ่มดูแล take care น้องๆรหัสของตัวเองได้ทันทีครับ สุดท้ายนี้ครับพี่บิ๊กขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับน้องๆที่ได้ผ่านเข้าสู่การเป็นครอบครัว Mat-E ของพวกเรานะครับ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยตรงไหน สามารถทักข้อความมาหาพี่บิ๊กได้เลยครับ พี่บิ๊กจะตอบทุกคนเองสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how.